ปฏิจจสมุปบาทแบบที่ตรัสโดยพระพุทธเจ้าวิปัสสี สุดลงเพียงแค่วิญญาณ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ครั้งนั้นแล ความปริวิตกแห่งใจได้เกิดขึ้นแก่พระวิปัสสีโพธิสัตว์ผู้เสด็จเข้าประทับอยู่ในที่หลีกเร้นทรงหลีกเร้นอยู่อย่างนี้ว่า สัตว์โลกนี้หนอถึงทั่วแล้วซึ่งความยากเข็ญย่อมเกิดย่อมแก่ย่อมตายย่อมจุติและย่อมอุบัติ ก็เมื่อสัตว์โลกไม่รู้จักอุบายเครื่องออกไปพ้นจากทุกข์คือชรามรณะแล้ว การออกจากทุกข์คือชรามรณะนี้จะปรากฏขึ้นได้อย่างไร ดูก่อนภิกษุทั้งหลายลำดับนั้นแลความฉงนนี้ได้เกิดขึ้นแก่พระวิปัสสีโพธิสัตว์นั้นว่า เมื่ออะไรมีอยู่หนอชรามรณะจึงได้มี เพราะมีอะไรเป็นปัจจัยจึงมีชรามรณะดังนี้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายลำดับนั้นแลความรู้แจ้งอย่างยิ่งด้วยปัญญาเพราะการทำในใจโดยแยบคายได้เกิดขึ้นแก่พระวิปัสสีโพธิสัตว์นั้นว่า เพราะชาตินั่นแลมีอยู่ชรามรณะจึงได้มี เพราะมีชาติเป็นปัจจัยจึงมีชรามรณะดังนี้ เพราะภพนั่นแลมีอยู่ชาติจึงได้มีเพราะมีภพเป็นปัจจัยจึงมีชาติดังนี้ เพราะอุปาทานนั่นแลมีอยู่ภพจึงได้มี เพราะมีอุปาทานเป็นปัจจัยจึงมีภพดังนี้ เพราะตัณหานั่นแลมีอยู่อุปาทานจึงได้มี เพราะมีตัณหาเป็นปัจจัยจึงมีอุปาทานดังนี้ เพราะเวทนานั่นแลมีอยู่ตัณหาจึงได้มี เพราะมีเวทนาเป็นปัจจัยจึงมีตัณหาดังนี้ เพราะผัสสะนั่นแลมีอยู่เวทนาจึงได้มี เพราะมีผัสสะเป็นปัจจัยจึงมีเวทนาดังนี้ เพราะสลายตนะนั่นแลมีอยู่ผัสสะจึงได้มี เพราะมีสลายตนะเป็นปัจจัยจึงมีผัสสะดังนี้ เพราะนามรูปนั่นแลมีอยู่สลายตนะจึงได้มี เพราะมีนามรูปเป็นปัจจัยจึงมีสลายตนะดังนี้ เพราะวิญญาณนั่นแลมีอยู่นามรูปจึงได้มี เพราะมีวิญญาณเป็นปัจจัยจึงมีนามรูปดังนี้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ลำดับนั้นแลความฉงนนี้ได้เกิดขึ้นแก่พระวิปัสสีโพธิสัตว์นั้นว่า เมื่ออะไรมีอยู่หนอวิญญาณจึงได้มี เพราะมีอะไรเป็นปัจจัยจึงมีวิญญาณดังนี้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ลำดับนั้นแลความรู้แจ้งอย่างยิ่งด้วยปัญญาเพราะการทำในใจโดยแยบคายได้เกิดขึ้นแก่พระวิปัสสีโพธิสัตว์นั้นว่า เพราะนามรูปนั่นแลมีอยู่วิญญาณจึงได้มี เพราะมีนามรูปเป็นปัจจัยจึงมีวิญญาณดังนี้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ลำดับนั้นแลความรู้แจ้งนี้ได้มีแก่พระวิปัสสีโพธิสัตว์นั้นว่า วิญญาณนี้ย่อมเวียนกลับจากนามรูปย่อมไม่เลยไปอื่น ด้วยเหตุเพียงเท่านี้สัตว์โลกนี้พึงเกิดบ้างพึงแก่บ้างพึงตายบ้างพึงจุติบ้างพึงอุบัติบ้าง ข้อนี้ได้แก่การที่เพราะมีนามรูปเป็นปัจจัยจึงมีวิญญาณเพราะมีวิญญาณเป็นปัจจัยจึงมีนามรูปเพราะมีนามรูปเป็นปัจจัยจึงมีสลายตนะ เพราะมีสลายตนะเป็นปัจจัยจึงมีผัสสะ เพราะมีผัสสะเป็นปัจจัยจึงมีเวทนา เพราะมีเวทนาเป็นปัจจัยจึงมีตัณหา เพราะมีตัณหาเป็นปัจจัยจึงมีอุปาทาน เพราะมีอุปาทานเป็นปัจจัยจึงมีภพ เพราะมีภพเป็นปัจจัยจึงมีชาติเพราะมีชาติเป็นปัจจัยชรามรณะโสกะปริเทวะทุกขะโทมนัสอุปายาสทั้งหลายจึงเกิดขึ้นครบถ้วน ความเกิดขึ้นพร้อมแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายดวงตาเกิดขึ้นแล้วญาณเกิดขึ้นแล้วปัญญาเกิดขึ้นแล้ววิชาเกิดขึ้นแล้วแสงสว่างเกิดขึ้นแล้วแก่พระวิปัสสีโพธิสัตว์นั้น ในธรรมทั้งหลายที่พระองค์ไม่เคยฟังมาแต่ก่อนว่า ความเกิดขึ้นพร้อมสมุทัยความเกิดขึ้นพร้อมสมุทัยดังนี้ปฏิปักขนัย ดูก่อนภิกษุทั้งหลายลำดับนั้นแลความฉงนนี้ได้เกิดขึ้นแก่พระวิปัสสีโพธิสัตว์นั้นต่อไปว่า เมื่ออะไรไม่มีหนอชรามรณะจึงไม่มี เพราะความดับแห่งอะไรจึงมีความดับแห่งชรามรณะดังนี้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายครั้งนั้นแลความรู้แจ้งอย่างยิ่งด้วยปัญญาเพราะการทำในใจโดยแยบคายได้เกิดขึ้นแก่พระวิปัสสีโพธิสัตว์นั้นว่า เพราะชาตินั่นแลไม่มีชรามรณะจึงไม่มีเพราะความดับแห่งชาติจึงมีความดับแห่งชรามรณะดังนี้ เพราะภพนั่นแลไม่มีชาติจึงไม่มีเพราะความดับแห่งภพจึงมีความดับแห่งชาติดังนี้ เพราะอุปาทานนั่นแลไม่มีภพจึงไม่มีเพราะความดับแห่งอุปาทานจึงมีความดับแห่งภพดังนี้ เพราะตัณหานั่นแลไม่มีอุปาทานจึงไม่มีเพราะความดับแห่งตัณหาจึงมีความดับแห่งอุปาทานดังนี้ เพราะเวทนานั่นแลไม่มีตัณหาจึงไม่มีเพราะความดับแห่งเวทนาจึงมีความดับแห่งตัณหาดังนี้ เพราะผัสสะนั่นแลไม่มีเวทนาจึงไม่มี เพราะความดับแห่งผัสสะจึงมีความดับแห่งเวทนาดังนี้ เพราะสลายตนะนั่นแลไม่มีผัสสะจึงไม่มีเพราะความดับแห่งสลายตนะจึงมีความดับแห่งผัสสะดังนี้ เพราะนามรูปนั่นแลไม่มีสลายตนะจึงไม่มีเพราะความดับแห่งนามรูปจึงมีความดับแห่งสลายตนะดังนี้ เพราะวิญญาณนั่นแลไม่มีนามรูปจึงไม่มีเพราะความดับแห่งวิญญาณจึงมีความดับแห่งนามรูปดังนี้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายลำดับนั้นแลความฉงนนี้ได้เกิดขึ้นแก่พระวิปัสสีโพธิสัตว์นั้นว่า เมื่ออะไรไม่มีหนอวิญญาณจึงไม่มีเพราะความดับแห่งอะไรจึงมีความดับแห่งวิญญาณดังนี้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายลำดับนั้นแลความรู้แจ้งอย่างยิ่งด้วยปัญญาเพราะการทำในใจโดยแยบคายได้เกิดขึ้นแก่พระวิปัสสีโพธิสัตว์นั้นว่า เพราะนามรูปนั่นแลไม่มีวิญญาณจึงไม่มีเพราะความดับแห่งนามรูปจึงมีความดับแห่งวิญญาณดังนี้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายลำดับนั้นแลความรู้แจ้งนี้ได้เกิดขึ้นแก่พระวิปัสสีโพธิสัตว์นั้นว่า หนทางเพื่อการตรัสรู้นี้อันเราถึงทับแล้วแล ได้แก่สิ่งเหล่านี้คือเพราะความดับแห่งนามรูปจึงมีความดับแห่งวิญญาณ เพราะมีความดับแห่งวิญญาณจึงมีความดับแห่งนามรูป เพราะมีความดับแห่งนามรูปจึงมีความดับแห่งสลายตนะ เพราะมีความดับแห่งสลายตนะจึงมีความดับแห่งผัสสะ เพราะมีความดับแห่งผัสสะจึงมีความดับแห่งเวทนา เพราะมีความดับแห่งเวทนาจึงมีความดับแห่งตัณหา เพราะมีความดับแห่งตัณหาจึงมีความดับแห่งอุปาทาน เพราะมีความดับแห่งอุปาทานจึงมีความดับแห่งภพ เพราะมีความดับแห่งภพจึงมีความดับแห่งชาติเพราะมีความดับแห่งชาตินั่นแลชรามรณะโสกะปริเทวะทุกขะโทมนัสอุปายาสทั้งหลายจึงดับสิ้น ความดับลงแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายดวงตาเกิดขึ้นแล้วญาณเกิดขึ้นแล้วปัญญาเกิดขึ้นแล้ววิชาเกิดขึ้นแล้วแสงสว่างเกิดขึ้นแล้วแก่พระวิปัสสีโพธิสัตว์นั้นในธรรมทั้งหลายที่พระองค์ไม่เคยฟังมาแต่ก่อนว่า ความดับไม่เหลือนิโรธความดับไม่เหลือนิโรธดังนี้